สวัสดีเราเล็กซี่เอง ไม่ได้กลับมาทำช่องนานเลย ช่องก็ร้างมาสองปีละ ซึ่งอยากรู้ว่าหายไปไหนก็
เรียนฮาร์วาร์ดกับปีเตอร์โซบะครับ
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
สวัสดีครับ
ก็แย่ละก็แย่ละ ความจริงก็คือหมด passion กับการทำช่องเนี้ย เคยคิดจะกลับมาทำช่องนั้นแต่ว่า
ขี้เกียจอะ
ก็วันๆก็มีแต่แบบติดแม่ติดเรียนติดเกมติดเพื่อนติดแฟนติดเกมติดกินติดนอนติดศูนย์ติดรอติดมสติดหมอหรือติดเธอโอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ติดยาติดม้าติดปืนติดน้อย ติดฝนติดสัตว์ติดแมวติดหมาติดหมีติดหมู ติดตามตอนต่อไปแล้วกัน โอ้ยไม่ไหวแล้ว ช่องนี้จะมีคนอื่นเข้ามาต่อยอด ซึ่งคนนั้นก็คือ
Let's go เธอมาขยับขาเป็น my soul.
คนนี้คนนี้ รอดูในอนาคตแล้วกัน แต่เราจะอยู่เบื้องหลังของช่องนะ นอนอู่ไม่ทำช่องชอบบิด หยอกหยอกโอเคจบคลิปดีกว่า
See you.